สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News วิปสองฝ่าย จ่อหารือเปิดประชุมสมัยหน้า สุทิน ปัดตอบแคนดิเดตนายกเพื่อไทย บอกไม่รู้จริงๆ นายสุทิน คลังแสง สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย และประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร นัดประชุมวิปสองฝ่าย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ว่าเป็นการพูดคุยกันเรื่องภาพรวมของการประชุมในสมัยหน้า และการประชุมเฉพาะหน้า คือในสัปดาห์แรก และกฎหมายสำคัญสำคัญที่จะเข้าในสมัยประชุม จะจัดช่วงไหนอย่างไร เช่น เรื่องพระราชกำหนดต่างๆ เรื่องกฎหมายลูกเราจะทำอย่างไร รวมถึงเรื่องพระราชบัญญัติการศึกษา และพรบปฏิรูป ซึ่งก็จะเป็นการประชุมถึงภาพรวมของวาระทั้งหมด ว่าจะบริหารจัดการการประชุมสมัยหน้าอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ เมื่อถามว่ากฎหมายปฏิรูปที่จะเข้าสภามีอะไรบ้าง นายสุทินกล่าวว่าตนยังไม่ทราบจริงๆ และไม่ได้ดูรายละเอียด แต่ก็ฟังมาว่ามีกฎหมายกลุ่มและกฎหมายปฏิรูปด้วย ถามถึงการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีแบบไม่ลงมติ นายสุทินกล่าวว่าเราต้องดูว่าเปิดประชุมไปก่อน หากเห็นว่าเรื่องใดที่มันจำเป็น เราจึงจะหารือกันเปิด แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่มี ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าต้องรอดูก่อนใช่หรือไม่ นายสุทินกล่าวว่าครับ ต้องรอดูก่อน และเมื่อถามถึงแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย นายสุทินกล่าวว่ายังไม่รู้เลยจริงๆ คาดว่าจะเปิดตัวช่วงไหน นายสุทินกล่าวว่าก็คงใกล้ๆกับช่วงเลือกตั้ง ส่วนในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้น่าจะไม่มีการเปิดตัว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ